ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะกับแนวทางเลขฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ทางช่องหนูน้อยนะคะ หนูน้อยก็สวัสดีแฟนคลับ FC หนูน้อยทุกท่านนะคะ ผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้ะ เด่น0รอง1เนาะเมื่อวานนี่ มาทั้งเด่นมาทั้งรองเนาะจ้ะเมื่อวานนี่ แต่ว่า0 0 0เนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางหนูน้อยถ้าเบิ่นบ่มีเด้อจ้ะเด้อแอดหนูน้อยบ่ได้จับเบิ่นให้เนาะจ้ะ รอบพิเศษ12เนาะจ้ะ บ่แม่นชุดเน้นเนาะจ้ะแต่เขาชุดเด่น รอบ ปกติบ่มาเนาะจ้ะเนาะ รอบ VIP 36เนาะจ้ะ ได้36เข้าที่ชุดเน้นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเข้าที่ชุดกัน ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เลขฮานอยเฮาก็ยังเดินต่อเนาะจ้ะเนาะ มาดูแนวทางวันนี้กันต่อเลยนะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ012789นะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ เด่น0รอง1เด่นตกเก่าเนาะจ้ะ เด่นตัวเดิมนะคะ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูน้อยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เลขฮานอยนะคะ รวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ รอบพิเศษปกติและ VIP นะคะ มี FC บอกว่าอยากให้แอดไลฟ์สด แอดหนูน้อยบอกบ่เก่งเนาะจ้ะเนาะ ไลฟ์สดอย่างหน่อยก็ต้อง30นาทีเนาะจ้ะ แอดหนูน้อยเว้าบ่เก่งเนาะจ้ะ เต็มที่แอดหนูน้อยก็เว้าได้แค่9นาที10นาทีเนาะจ้ะ สิหาคำเว้ามาแต่ไสเนาะ30นาทีเนาะจ้ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ และนำตัวเลขไปใช้อย่างมีสตินะคะ เล่นแค่พอสนุกนะคะ5 บาท 10 บาทนะจ๊ะเนาะพอได้ค่ากับข้าว เลขรัฐบาลไทยชุด แอดโชคมาแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นแอดหนูน้อยเอาลงให้เนาะจ้าเนาะ ถ้าเบิ่งเนาะจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ